เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็จะได้มา เล่าถึงเรื่องราวของ ชีวิตของจิตอาสาที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็ขออนุญาตรายงานตัวก่อนนะคะ ชื่อสิริเพ็ญทองดีค่ะ ชื่อเล่นแมว ชื่อทางธรรมที่พ่อครูตั้งให้นะคะ ก็คือเพ็ญแสงฟ้านะคะ ได้เริ่มจะรู้จักกับแพทย์วิถีธรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ถือว่าบุญถึงรอบนะคะ ตอนนี้ ก็ ทำงานนะคะ ยังรับราชการอยู่ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะคะ ที่รพสตกระนวนนะคะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็อยู่สถานีอนามัยนะคะเมื่อก่อน เนื่องจากเราเป็นคน มีนิสัยใจร้อนนะคะ ใจร้อนแล้วก็ รู้สึกว่าจะยึดยึดมากๆด้วยนะคะ ก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะทำงานเราในหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะคำสั่งมาแบบไหนแล้วก็ต้องทำให้มันได้นะคะ ก็จะทำให้เราเครียดกับงานมากนะคะ เครียดไปเครียดมาเราก็เกิดโรคนะคะ โรคทางกายนะคะ โรคทางกายขึ้นทั้งโรคทางใจนั่นแหละค่ะ ความทุกข์ ก็เกิดโรค เอ่อต่อมน้ำเหลืองนะคะ ต่อมน้ำเหลืองข้างคอเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ปวดเจ็บนะคะ เจ็บปวดก็ไปผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ สามครั้งด้วยกัน ก็เว้นปีบ้าง สองปีบ้าง หรือปีหนึ่งสองครั้งบ้าง ตอนนั้นจำไม่ได้นะคะ แต่ได้ผ่ามาแล้วสามครั้ง หลังจากที่ทำงานมาประมาณ สองปีนี่แหละค่ะ ก็เริ่มต่อมน้ำเหลือง ก็ไปผ่า หมอก็ให้รอฟังผลว่าจะเป็นเนื้อร้ายไหมนะคะ แล้วก็ใช้ยาที่เราพอที่สถานีอนามัยเมื่อก่อน รักษาเองไม่ค่อยมีเวลาไปเพราะทำงาน ต่อมาก็ได้เริ่มได้ เป็นไทรอยด์ได้ย้ายมาที่บ้านที่ทำงานนะคะ ก็ไทรอยด์อักเสบนะคะ ก็ไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันตอนนั้นเราทานเพนิซิลลินนะคะ ก็ทำให้ น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนน้ำหนักได้ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กิโล ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ได้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด หรือบางครั้งก็ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบ ดูหน้าตาเหมือนคนอ้วนนะคะ หน้ามันจะอ้วนเฉยๆค่ะ แต่ตัวก็ไม่ค่อยอ้วนนะคะ น้ำหนักก็ ห้าสิบ <laughs> แต่หน้าอ้วน ค่ะ แล้วก็ เราก็กินยาเพนิซิลลินเราก็อ้วนขึ้นนะคะเราก็ต่อมามัน เมื่อความเครียดมันสะสมมาเรื่อยๆเราไม่มีทางออกของชีวิต จนวันหนึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเรา ท่อง มรรคแปดแล้วก็ท่องได้นะคะแต่ทำไมความทุกข์เรายังมีอยู่ จนได้ จนได้ฝึกนั่งสมาธิหาทางออกนะคะหาทางออกก็นั่งว่า เขาว่านั่งแล้วจะจะรวย <laughs> นั่งแล้วจะรวย เพื่อนถ้าเพื่อนมีคนบอกว่านั่งแล้วจะรวยอยากได้อะไรก็ได้นะคะ เราก็ฝึกนั่งเพราะเราก็อยากรวยนะคะเราก็อยากรวยคิดว่าเงินเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขเมื่อก่อนนะคะ คำว่าเงินทำให้เรามีความสุขนี่ทำให้เราได้ประสบการณ์ชีวิตมากมายด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกนั่งสมาธิ นั่งไปนั่งมาก็เห็นแสงนะคะเห็นแสงเหมือนไฟตารถมันนิ่งนะคะนิ่งนั่งได้ทีละชั่วโมงสองชั่วโมงครั้งแรกเรานั่งสิบห้านาทีเราก็ปวดขาแล้วนะคะร้อนขาไปหมดนะคะเป็นเหน็บเป็นอะไรนั่งไปนั่งมาฝึกไปฝึกมาเพราะว่าเราเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะนั่งได้หนึ่งชั่วโมงก็สุขอยู่ในนั้นแหละนั่งสุขนั่งไปนั่งมาวันหนึ่งมันก็สุขมากสุขลึกจนวูบคิดว่าตัวเองไม่หายใจนะคะ คิดว่าตัวเองไม่หายใจแล้วโอ้ทำไมสุขแบบนี้ไม่เคยสุขมาก่อนแบบนี้ ไม่เห็นตัวเองหายใจไม่เห็นตัวเองด้วยก็ตกใจก็เลยรีบออกจากสมาธินะคะ แต่พอเราวันหนึ่งเราขับรถไปเอ๊ะทำไมความโกรธเรายังมีอยู่ เรายังโกรธอยู่เลยอะไรมาเราก็ตกใจนะคะตกใจตื่นเต้นกลัว ยังอยากรวยอยู่ยังโลภอยู่ทำไมกิเลสสามตัวนี้เรายังไม่ลดนะคะ ที่หนักที่สุดก็คือกิเลสตัวโกรธนี่แหละค่ะโจรผู้ร้ายมหาโจรตัวโกรธนี่เรายังเยอะอยู่ พอ เราคิดอย่างนั้นเราก็ยังตั้งคำถามในตัวเองเราก็ไปถามว่าเอ๊ะมันเขาบอกว่ามันดีนะนั่งนั่งนั่งเราก็ไปนั่งมีคนแนะนำว่าหาครูบาอาจารย์ให้ไปหาหาครูบาอาจารย์นะมาสอนเพราะว่าเรานั่งได้ขนาดนี้แล้วต้องไปหาครูบาอาจารย์เราก็ตามหา เชื่อไหมคะจนได้ไปบนพระนะคะ เรา เรา เราไปบนที่วัดแห่งหนึ่งบนว่าขอให้เราได้เจอครูบาอาจารย์ที่จะได้สอนเราในเรื่องการนั่งสมาธิให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ไปบนพระ <laughs> อยากเจอครูบาอาจารย์ที่จะสอนการนั่งแต่เราไม่มีเวลาไปเรียนนะคะเราต้องเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานไปด้วยเราไม่มีเวลาไปเรียน ทำให้เราก็แสวงหาครูบาอาจารย์ ไป ดูในเว็บในนู้นในนี้ไปถามเขานะคะในเว็บธรรมะเว็บอะไรก็ถามเขาเรานั่งสมาธิถึงขั้นนี้แล้วเราจะทำยังไงเขาก็บอกให้ไปหาครูบาอาจารย์ต้องมีครูสอนเดี๋ยวงั้นนั้นจะอันตรายเขาว่า เมื่อห้าหกเจ็ดปีที่ผ่านมานะคะที่พูดถึงอยู่นี้นะคะ น่าจะหกเจ็ดปีที่ผ่านมา เราก็ไม่เจอเราก็รู้สึกเอ๊ะเป็นทุกข์อยู่เอ๊ะเราจะไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไหนจนบุญถึงรอบเมื่อปีห้าแปด เราก็ได้ไปเข้าค่ายนะคะตอนนั้นเราก็กินยาแล้วก็ก่อนที่เราจะเจอค่ายเราก็ได้โรคเพิ่มมาอีกก่อนนะคะก็คือ ก้อนซีสที่ข้อมือนะคะ ก้อนซีสที่ข้อมือ เท่าประมาณนี้นะคะ ก้อนซีสแล้วก็ เอ่อคร่ำครวญนะคะ ทางภาษาไทยเขาเรียกว่าคร่ำครวญใช่ไหมคะ ภาคอีสานเขาก็จะบอกว่าหำฮ้อน หำฮ้อนอยู่ หำฮ้อนว่าโอ้ยสักวันหนึ่งก็ต้องไปหาหมออีกไปผ่าออก แล้วหมอก็จะบอกว่ารอฟังผลนะคะ หมอก็จะบอกให้รอฟังผลเหมือนที่คอไปทางไหนก็รอฟังผล ก็นัดไปฟังผลอีก ผ่าแล้วก็ต้องนัดไปฟังผลชิ้นเนื้อ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ห้ามห้อนว่าคร่ำครวญว่าเอ๊ะวันพาไปผ่าหมอก็จะบอกนัดไปฟังผลอีกแล้วเนาะ <laughs> แต่พอเราไปเข้าค่ายกลับมานะคะ เราไปเข้าค่ายกลับมา เออ ก่อนไปเข้าค่ายนะคะ ก่อนไปเข้าค่ายน้องๆก็จะบอกว่า ตอนนั้นท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะ เรียกไปพบ ท่านบอกว่า ให้ให้น้องแมวเนี่ยไปเข้าค่ายหมอเขียวนะ เพราะว่าหัวหน้าหาคนไปยากไม่ค่อยมีคนพร้อมที่จะไป แล้วก็โอ้ดีใจมาก คิดว่าจะกระโดดติดเพดานเลยค่ะ แล้วก็ เราดีใจที่อยากไป แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็น้องๆที่ยืนอยู่ข้างๆกันก็เลยบอกว่า พี่แมวเนี่ย หมอเขียวเนี่ยเขาพากันกินข้าววันละมื้อนะ <laughs> แล้วก็เออเราด้วยความอัตราสูงเราก็บอกไปว่า เออพี่ไม่เคร่งเครียด พี่เป็นคนเดินทางสายกลาง พี่จะเดินทางสายกลางไม่ซีเรียสไม่เคร่งเครียด นะคะ พี่จะเอาคำสอนของพระเจ้าเป็นหลัก <laughs> ภูมิตัวเองนะคำสอนของพระเจ้าตอนนั้นภูมิตัวเองคือการเป็นกลางนั่นก็คือการไม่ตึงไม่ยึดนะคะ ไม่โต่งนะคะ เราคิดว่าการกินข้าววันละมื้อนี่โต่งมากๆเลย <laughs> วันนั้นตอนนั้นภูมิตัวเอง <laughs> ภูมิน้อยนิดของตัวเองบอกว่ามันโต่งเราพี่ไม่ทำหรอกพี่จะเดินทางสายกลาง ก็ ยื่นหน้ายื่นตาลอยหน้าลอยตาพูดบอกกับน้องไปแบบนั้นนะคะ พอเราไปเข้าค่าย ภาระเรื่องลูกเราก็มีที่วัดป่าแสงอรุณนะคะ ที่ขอนแก่นที่พวกพี่นางพี่ต่อยจัดค่ายครั้งนั้นนะคะ ปีห้าแปดค่ายแตกค่ะตอนนั้นคนไปเยอะมากพันกว่าคนบางคน โอ้เราเห็นภาพคนที่หอบเสื่อหอบหมอนไปแล้วก็กลับบ้านเขาว่าเขาอยู่ไม่ได้มันไม่มีที่นอนเขากลับไป เพราะว่าเราเที่ยวค่ะ ตอนนั้นเราเที่ยวเราจะเห็นคนเข้าออก ตีสี่ตีห้าแล้วก็เรามานอนบ้านสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเราถึงบ้านแล้วก็ตอนเช้าเราก็ไปไปสวดมนต์บางวันก็ทันสวดมนต์ช้าบ้างทันบ้างนะคะ ก็เห็นคนเข้าออกนะคะ ห้องน้ำนี่รถเทศบาลมาเยอะนะคะ ตอนนั้นรถค่ายแตกอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านไป ครูบาอาจารย์ท่านไปครั้งแรกเลย ไปเหยียบขอนแก่น ของเรานะเห็นว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านไปนะคะ แล้วก็จิตอาสามาเกือบทุกที่เลยในประเทศไทยไป ก็ห้องน้ำนี่เข้าแถวเลยนะคะ คนเข้าเป็นคิวเลย ตอนนั้นหลายๆท่านที่ได้ไปคงจะทราบนะคะ แล้วก็ เข้าค่ายไป นะคะ พอจบค่ายมานะคะ เรา บอกไม่ถูกว่าทำยังไงนะคะ <laughs> เรา โอ้เราก็คงจะประทับใจนะคะ ไม่เห็นสิ่งที่ดีๆ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะคะ เราคิดว่าโอ้นี่แหละทางพ้นทุกข์ เราไม่มีคำถามสำหรับตัวเองเลยว่าทำไมเราต้องทำนะคะ ไม่มีคำถามเลย ไม่มีคำถาม ไม่มี แม้แต่นิดเดียวที่จะโต้แย้งที่เราได้เรียนมานะคะ กลับมาบ้านนะคะ ทานข้าววันละมื้อ งดเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็กินอาหารสุขภาพปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ทบทวนธรรมสวดมนต์นี่เราสวดมนต์อยู่แล้วเป็นประจำเราเพิ่มทบทบทวนธรรมเข้าไป ทบทวนธรรมไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยๆนะคะ จนสมองมันจำได้นะคะทบทวนธรรม ตอนแรกๆที่ยังไม่เยอะหลายข้อขนาดนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็ไปเรื่อยปีแรกสองปีไปแล้วก็ไปพาชาวบ้านทำด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราได้ เข้ากับพี่จิตอาสาพี่สาติดต่อเรามาเออน้องแมวนี่เรามาทำค่ายกันแล้วก็เข้าหมู่กลุ่มนะคะ แล้วก็เราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือตัวมันดำนะคะตัวเราผอมลงจากการที่เรากินยาปฏิชีวนะเราอ้วนเอ้ย โทษนะคะกินยาเพนิซิลลินมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น มันก็รู้สึกว่าน้ำหนักหายไปนะคะจากสี่สิบ ห้าสิบเก้า สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้ากิโลมันก็หายไปลดลงมาเหลือห้าสิบกิโลชาวบ้านก็รับไม่ได้ก็บอกว่า หมอนี่ทำไมผอมจังดำจังนะคะ เป็นโรคไปหรือยังนะคะอย่างนี้เป็นป่วยไปไหมอย่างนี้นะคะชาวบ้านเขาก็รับไม่ได้แต่เราก็ทำไป รู้ไหมคะว่าตอนนั้นอ่ะพิษมันออกนะคะตอนที่เราผอมลง พิษน้ำหนักส่วนเกินเกินคือพิษล้วนๆนะคะ มันผอมลงแล้วก็เบาสบายมีวันนึงเดินไป เดินไปมันเดินไม่ได้มันเบามากมันมีแต่จะวิ่งพลังเราก็เยอะพลังไม่รู้มาจากไหนพลังเยอะมากมีแต่อยากใช้พลังทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าตอนนั้นเราได้ทางกายก่อนเรายังไม่ได้ทางใจนะคะ ทางกายที่เห็นก็คือเราได้หยุดกินยาเพนิซิลลินเราได้หยุดกินยาไทรอยด์ต่อมน้ำเหลืองข้างคอก็ไม่โผล่มารบกวนเราอีกแล้วนะคะไม่ได้ไปผ่าตัดอีกเลย วันดีคืนดีเรายืนทำกับข้าวอาหารสุขภาพในครัวนะคะ ผัดน้ำที่เราได้ยินมาทำยังไงเราก็ไม่รู้ไม่เคยทำกับข้าวตั้งแต่เป็นเด็กจนทำงานก็ไม่เคยหยิบทัพพีสักทีนะคะจนรับราชการก็มีแต่พี่ๆแต่ไม่กิน แม้แต่แต่งงานแล้วเราก็ยังไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ก็ไปฝึกตอนนี้แหละค่ะแล้วเราก็ไม่เคยทำไม่คล่องเรื่องอาหารแล้วก็ ทำไปปรากฏว่า วันนั้นเห็นซีสต์ตรงนี้มันหายไปเราตกใจนะคะโอ้ตื่นเต้นเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลย ก้อนซีสต์อยู่ดีๆมันหายไปล่องหนปาฏิหาริย์มากนะคะแปลกใจมากเลยโอ้มันเป็นไปได้ยังไงนี่ก็คิดอยู่นะคะตอนนั้น ก็ โรคทางกายมันหายไปแล้วปีที่หนึ่งที่สองมันหายแต่โรคทางใจมันยังไม่หายนะคะเรายังมีความโกรธอยู่ยังมีอัตตาอยู่ช่วงนี้แหละค่ะปีที่สองที่สามเขาจะมาทดสอบเราว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมนะคะอัตตาตัวตนของเราจะสละให้เหลือไหมจากการที่เราเข้ากับหมู่กลุ่มนะคะเราไปสานพลังกับพี่ๆหมู่มิตรดีนะคะกลุ่มหมู่มิตรดีวิทยากรแพทย์วิถีธรรมของภาคอีสานเราฝึกลดอัตตาตัวตนนะคะแล้วเราก็ฝึกเคารพมติหมู่กลุ่มนะคะแต่เราก็เถียงบ้างนะ <laughs> เราแสดงเหตุผลเราเป็นคนชอบมียอมนะคะยอมพี่ๆนะคะก็คือทางภาคอีสานเขาจะใช้คำว่าอ้อนหลาบคาบหยานะคะ <laughs> อ้อนหลาบคาบหยาแต่ว่าทางภาษาไทยก็จะว่า ยอมโดยสดุดี <laughs> ก็คือนั่นแหละคือเราเคารพมติหมู่กลุ่มนะคะ เราเคารพและเชื่อฟัง เราก็เชื่อแต่เราก็มีการแสดงเหตุผลบ้าง เพราะนิสัยของเราชอบแสดงเหตุผลนะคะ ชอบเถียงนะคะ <laughs> ใจร้อนชอบเถียง ความใจร้อนก็ยังไม่ลดเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เขาก็มาเขามาทดสอบเราปีที่สามปลายปีที่สองเริ่มทดสอบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ทดสอบมาเราจะผ่านไหมผ่านไหม โมหะนี่เราก็มีบ้างความหลงนะคะ การแต่งตัวผมยาวอะไรต่างๆนะคะ ความหลงในลาภยศสรรเสริญเราก็หลง โมหะโลภะความโลภเราก็ไม่ค่อยมีแต่ว่ายังอยากซื้อหวยอยู่พี่ๆก็สอนว่าสอนน้องว่าน้องแมวจิตอาสาเขาไม่ซื้อหวยกันนะ โอ้การออกหวยนี่ออกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเราหวังเราเป็นชอบคนชอบคำนวณ ถ้าซื้อหวยแล้วเนี่ยซื้อหวยเยอะ เพราะว่าคำนวณไปซื้อร้อยหนึ่งมันจะได้กี่บาท ต้องซื้อสองร้อยจะได้กี่บาท แล้วเราซื้อกี่ตัวจะได้กี่บาท เราชอบคำนวณ ถ้าซื้อน้อยๆนี่หวยหวยหวยบนดินเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะคะ แต่ลอตเตอรี่ความเสี่ยงความน่าจะเป็นมันก็จะเยอะกว่า <laughs> เราคำนวณไปแบบนั้น แล้วก็ซื้อไปเราคิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องรวยเราจะได้ลาออกจากราชการนะคะ เราอยากออก มีช่วงหนึ่งเราอยากออกมากเราซื้อหวยมาก แต่มันก็ไม่ถูกก็ซื้อทีละไม่เยอะนะคะห้าหกร้อยบาทแค่นั้นเอง บางครั้งก็ถึงพันบาทนี่คือสูงสุดที่เราซื้อ พี่ๆก็สอนว่าออกหวยนะ เราก็ออกยากนะคะ กว่าจะออกได้ ถึงแม้ออกมาแล้วก็ยังไม่พูดเรื่องหวยกับน้องๆอยู่ เราก็รู้ว่ามันเป็นวิบากกรรมในการพูดเรื่องหวยกับน้องๆ ก็ออกแต่เราก็ออกได้นะคะ นี่คือเขามาทดสอบว่าเราจะผ่านไปได้ไหมนะคะ พอเราผ่านมาได้ อัตตาตัวหนึ่งที่เขาที่เขาทดสอบเราก็คืออัตตาตตัวกูของกูนี่แหละนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเราไป เราเป็นผอรสตนะคะ ตอนนั้นเราไปงานศพอสมใช่ไหมเขาทดสอบเราว่าเขาไม่มีรายชื่อให้เราไปมอบผ้าเลยนะคะ ตอนนั้นเรานั่งอยู่เราก็คิดต่อสู้กับตัวเองว่าอ๋อนี่เหรออัตตาเรามันเป็นแบบนี้เหรอกิเลสเป็นแบบนี้เหรอนะคะ นี่แหละ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ สิ่งอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานี่คิดว่ามันน่าจะลดลงไอ้กิเลสตัวนี้ โอ้นี่แหละ เป็นภาพนี้ยังจำได้เลยว่าเราก็นั่งต่อสู้กับกิเลสอยู่โอ้เป็นแบบนี้เหรอนี่เหรอกิเลสเราเห็นกิเลสเขาทดสอบหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆเรื่องที่มาทดสอบเราเราก็เหมือนครูบาอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ท่านสอน ท่านบอกว่ามันจะมาทดสอบเราใหม่ๆมันจะมาเป็นระยะระยะ ถ้าเราผ่านมาได้มันก็จะไม่ค่อยมานะคะ <laughs> ทุกคำที่อาจารย์พูดพิสูจน์มาแล้วนะคะ พิสูจน์มาได้แล้ว แล้วก็ แล้วก็มันเป็นปัจจตังนะคะ เวทิตโพวินโยหิตินี่แหละนะคะ สิ่งที่ผู้รู้ได้ก็รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนนะคะ เป็นปัจจตังจริงๆ เราทดสอบมาแล้วนะคะ ที่ครูบาอาจารย์ว่า <laughs> ก็ทดสอบมาก็เห็นทีนี้มันก็ค่อยๆลดลงจนปีที่สี่ที่ห้า ความทุกข์ของเราทางใจมันก็ลดลงทุกข์กายมันหายไปก่อนนะคะแล้วก็มาทุกข์ใจก็กิเลสนั่นแหละก็คือตัวทุกข์กิเลสก็คือตัวทุกข์ ตัวเห็บหมัดที่มันมาเกาะร่างกายเราอยู่เกาะจิตวิญญาณเราอยู่เห็บหมัดพวกนี้นะคะเราต้องขจัดมันออกไป ค่ะก็ด้วยการนี่แหละเรา มาปฏิบัติยาเก้าเม็ดนะคะเราทบทวนธรรมนะคะ อธิศีลขึ้นนะคะเราอธิศีล เราคบหมู่มิตรดีนะคะอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์นะคะ เราเกาะติดหมู่มิตรดีไว้เราทบทวนธรรมนะคะทบทวนธรรมไว้นะคะ แล้วก็ เราก็พยายามเสียสละนะคะแบ่งปันที่เราจะพอทำได้โดยเฉพาะการทำงานฟรีนะคะ การทำงานฟรีเสียสละ ก็ลดกิเลสนะคะพยายามลดกิเลสลงมาตามลำดับกินอาหารจืดแต่ทำให้เราลดได้งดเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยมันทำตามเป็นลำดับอยู่แล้ว เราทำอะไรไม่ได้ลดเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้ก็ลดจากสัตว์สี่เท้ามา สัตว์สองเท้ามาเป็นสัตว์ไม่มีเท้าบ้างอย่างนี้นะคะหรือว่าจะลดจากเลือกเอาแบบสัตว์บกมาเป็นสัตว์บกครึ่งบกครึ่งน้ำมาเหลือเป็นสัตว์น้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ไม่มีสัตว์อย่างนี้นะคะ หรือจะลดเอาวันเกิดตัวเองวันที่หนึ่งวันหวยออกวันที่สิบหกอย่างนี้ก็ได้ลดลงลดลงเรื่อยๆวันเกิดคนที่เรารักวันจันทร์อังคารพุธเลือกเอาก็ลดลงไปตามลำดับอันนี้ลดจัดลงมากินจืดคบมิตรดีทบทวนธรรมนะคะสานพลังกับหมู่มิตรดีแล้วก็ เสียสละนะคะฝึกลดกิเลสมันก็ทำให้ใจเรา พวกเห็บหมัดทั้งหลายที่มาเกาะใจเราอยู่มันก็ค่อยลดลงลดลงนะคะ เมื่อก่อนนี้ ทุกข์เก่าเรานะคะ เพลงยิ้มสู้เนี่ยเราเคยทุกข์กับมันเมื่อตอนที่เราทุกข์เพลงยิ้มสู้จำได้แล้วค่ะ เราร้องตลอดเวลาเรามีทุกข์นั่งร้องเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงทำงานไปด้วยร้องไปด้วยเราทุกข์ เมื่อตอนหลังมานี้เราฟังเพลงนี้ไม่ได้เลยนะคะ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเราเพลงฟังเพลงไม่ได้พอได้ยินเพลงนี้เราจะวิ่งหนีเลยนะคะมันเข้าหูไม่ได้จะทุกข์มาก แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ฝนตกนะคะฝนตกพรำๆนี้เราก็รับไม่ได้เราจะเศร้ามาก พอเราได้มาเจอแพทย์วิถีธรรมนะคะสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆลดลงไปตามลำดับ ความทุกข์เราจะน้อยลงตอนนี้ก็ยังร้องเพลงยิ้มสู้ได้นะคะแต่จำเนื้อไม่ได้ตอนนี้จะจำเนื้อไม่ได้แต่ถ้าได้ยินเนื้อก็จะร้องได้ ก็ร้องได้ฟังได้ฝนตกเราก็ไม่ทุกข์นะคะเคยมีประสบการณ์ตอนนั้นที่เราเชื่อว่าการมีเงินทำให้เรา หมดทุกข์ <laughs> เงินมันจะทำให้เราหมดทุกข์เงินทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะเราก็ออกไปหาเงินตอนกลางคืนออกไปตามหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มอไซค์มันก็ยางรั่วแล้วก็ขับรถมอไซค์ฝ่าสายฝนร้องเพลงด้วย ตอนนั้นร้องเพลง ฟ้าอีลาวดีคืนนี้มีแต่ดาว <laughs> เพลงนี้นะคะก็เมื่อก่อนนี้ก็ร้องเพลงนี้ตอนที่เราทำงาน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ฟังได้นะคะ ฟังได้เราไม่ทุกข์ เพลงบุเรงนองลั่นกองรบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เราเป็นคนชอบเพลงนะคะ ชอบร้องเพลง สามารถใช้เพลงบำบัดทุกทุกปลอม เออทุกจริงสุขปลอมตอนนั้นนะมันเป็นสุขปลอม แล้วก็ใช้มันบำบัดก็พอได้แต่มันผ่านไปเหมือน ขี้กลากมันหายคันนั่นแหละค่ะไอ้เพลงช่วยเราก็เหมือน เราเกาขี้กลากนั่นแหละเดี๋ยวมันก็คันขึ้นมาอีกนะคะครูอาจารย์นั่นสอน แต่ตอนนี้ก็ ถือว่าเราผ่านมันมาได้นะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราคาดหวังนะคะ ที่จะให้นิสัยของเราก็คืออยากจะให้คนที่เรารักนะคะ เราเห็นอะไร อยากให้คนที่เรารักเราได้เช่นนั้น เห็นอันนี้ดีก็อยากจะให้เพื่อนได้ดีด้วย กินอันนี้อร่อยก็อยากจะให้คนอื่นกินด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ที่ที่เป็นชีวิตเมื่อก่อนของเรานะคะ เราไปเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมมามันดี แล้วก็หอบมาเลยค่ะ หอบมาให้พี่ คนโบราณเขาจะเรียกว่าหอบมานะคะ แต่เราก็ถือไปนี่แหละนะคะ ก็มีไม้กัวซาบ้างนะคะ ยาหมองยาเขียวบ้างนะคะ ชุดดีท็อกบ้าง ข้าวแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะ แล้วก็พวกเทปซีดีต่างๆนะคะ หนังสืออะไรต่างๆที่ เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรม แล้วก็เอาไปให้พี่ให้คนที่เราเคารพนับถือคนที่เรารัก เราก็ไปบอกไปบอกไปบอกไป ท่านต้องทำท่านต้องได้ ท่านต้องอย่างนี้อย่างโน้น <laughs> นั่นแหละคือความบ้าดีเดือดของเราที่เคยมีนะคะ สิ่งไหนที่ท่านทำได้ท่านก็ทำพี่ป้าพี่สาวก็ฟังทำได้ท่านก็ฟังทำนะคะ ท่านใช้ยาเขียวยาหมองได้ก็ใช้พวกยาหยอดตาแล้วก็ไปให้ แต่บางอย่างไม้กัวซาอย่างนี้ขวดดีทองนี้ท่านยังไม่ทำตอนนั้นนะคะ เราก็ไปเอามากลับคืนมาอย่างนี้ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังไปบอกคนแล้วก็เป็นทุกข์เหลือเกินโอ้ยมันดีอย่างนี้นะทำไมไม่เอาดีอย่างนี้ทำไมไม่เอานี่คือ ความคาดหวังของเรานะคะ แต่พอเราได้ปฏิบัติธรรมขึ้นมาเรื่อยๆชีวิตที่เปลี่ยนไปของเราก็คือเราไม่ได้คาดหวังกับใครเลยใครเลยนะคะ เราขอให้เราได้บอกก็พอ ถือว่าเราได้สื่อสารออกไปแล้วบอกไปแล้ว ส่วนเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้นั้นก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของท่านนะคะ ก็ขอให้เราบอกไปว่าแต่ละคนบุญไม่ถึงรอบครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า แต่ละคนบรรลุอรหันต์บทนั่นแหละ แต่เวลาของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน บางคนอาจจะ เจ็ดชาติ แปดชาติหมื่นชาติแสนชาติก็แล้วแต่นะคะ <laughs> หรือบางคนแต่วันนี้วันพรุ่งนี้ก็ได้มันไม่เหมือนกัน แล้วก็เข้าใจตรงนี้นะคะ เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งทำให้เราไม่ทุกข์กับมันนะคะ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปเราไม่ได้คาดหวังกับใครเลย เออหลังจากที่เราทำแบบนี้มานะคะ ก็จะทำให้ คนแวดล้อมของเรานะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา คนรอบตัวเราก็รู้สึกดีนะคะ พลังเย็นในตัวเราก็รู้สึกดีว่าเขาก็อยากสนใจที่เราทำอะไรบ้าง เรากินข้าววันละมื้อ แต่ทำไมเรายังแข็งแรงทำงานได้ทั้งวันอยู่ เขาก็เริ่มเอะใจ แต่เขาก็ไม่กล้าพูดนะคะ เริ่มมาถามเราเริ่มโน่นนี่นั่นก็เริ่มอยากทำด้วยนะคะ เริ่มมากินผักกับเราอย่างนี้ก็พอใจแล้ว เขาก็อยากจะทำกับเรามาร์ชิ่งอย่างนี้ก็อยากทำตามอย่างนี้เพราะว่าเราแข็งแรงเพราะมาร์ชิ่งทำท่า เอ่อ super power อย่างนี้นะคะ มันทำให้เราพลังเยอะ เขาก็อยากทำแล้วก็สร้างพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำตามนะคะ ถ้าเราไม่ทำเราจะไปสร้างพลังเหนี่ยวนำให้คนได้ยังไง เราเห็นแพทย์วิธรรมดี เราจะไปชวนคนทำได้ยังไงในเมื่อเรายังทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เรายังทุกข์อยู่ เรายังทุกข์อยู่ เราจะไปบอกให้คนอื่นหายทุกข์ได้ยังไงในเมื่อเราก็ยังทุกข์อยู่ เราต้องทำความผาสุกให้กับตนเองก่อน ให้เราหายทุกข์ก่อน แม้เราจะไม่บอกเขา แต่เขาเห็นเราทำได้ เขาก็จะมาทำตามเรา อันนี้คือความจริงสัจจะนะคะ ที่ความจริงที่ เอ่อ เป็นความจริงที่เราเจอกับชีวิตของตัวเองนะคะ นี่ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปของจิตอาสานะคะ มองเห็นแต่อดีตของตัวเองว่าเราร้ายมากนะคะ เราคนไม่ใช้หนี้เรานะคะ ยืมเงินเราไม่ใช้หนี้เรา เราก็ร้ายเหลือเกิน ไม่เคยไปโกงโกงเขามา เคยไปพูดให้ร้ายคนอื่นมา โดนคนให้ร้ายบ้าง เดินคนว่าบ้าง เราก็ได้ใช้วิบากกรรมไปนะคะ เราร้ายทั้งนั้น มานั่งทุกวันนี้มานั่งดูตัวเอง โอ้ ทำไมเราชั่วช้าเร็วทรามขนาดนั้น ร้ายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ยอมรับทุกอย่างโดยดุษฎี อ้อนลาภาพหยานะคะ จงอ่อนลา <laughs> จงยอมแพ้โดยดุษฎี ยอมรับโดยดุษฎีว่าเรามันชั่วจริงๆเนี่ย เราจะพ้นทุกข์นะคะ ถ้าเรายังไม่ยอมรับความชั่วของเราที่ผ่านมา เราก็จะพ้นทุกข์ได้ยาก ข้ามเส้นนี้ไปได้ยาก <laughs> วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปของจิตอาสาก็จะทำให้เราได้พบกับสัตตบุรุษ ถือว่าเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ เกิด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ก็พอใจกับ เอ่อ <laughs> สุขภาพของตัวเองทั้งสุขภาพทางกายและสุขภาพทางใจนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดทุกทางใจนี่ครูบาอาจารย์ท่านว่าเท่ากับดินทั้งแผ่นดินนะคะ ทุกทางกายแค่ฝุ่นปลายเล็บนะคะ ฝุ่นปลายเล็บ แล้วก็สามารถลดลงได้ทั้งทุกทางกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกทางใจก็เกือบหมดแล้วนะคะ ก็คงจะเหลือสิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ ให้สัก สิบถึงสิบห้า ก็พอนะคะ แล้วก็จะตั้งใจภาคเพียรนะคะ ตามครูบาอาจารย์ ตามพ่อครูพ่อหลวงของเราไปนะคะ ตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปว่าทุกที่เหลืออยู่ของเรา สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะหมดไปไหมนะคะ มันจะคราบกิเลสที่เรายังมองเห็นมันอยู่ทุกวันนี้มันยังมีคราบให้เห็นอยู่เนี่ย บางงานเนี่ยมันจะหมดไปไหม เราก็จะรอวันนั้นนะคะว่าคราบเหล่านี้มันจะหายไปจากใจเราได้ไหมนะคะ เรามาร่วมกัน เอ่อ เรียนรู้วิธีลดกิเลสไปด้วยกันนะคะ สักวันหนึ่งเราก็จะพ้นทางพ้นทุกข์พบ เอ่อ เราก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้ เราหวังเช่นนั้นนะคะ แต่เราก็ไม่ยึดนะคะ ยิ่งยึดยิ่งโง่นะคะ โง่เท่าที่ยึด <laughs> ยึดเท่าที่โง่นั่นแหละนะคะ ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจได้ทุกทุกทุกท่านค่ะ